ก็กราบสวัสดีทุกคน ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอน เล่น Free Fire ใน ไม่ใช่ดิเล่น Free Fire เชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ก็ ง่ายๆครับ ก็ อย่างแรกเลยแล้วก็โหลดแอปนี้มาก่อนนะครับ แอปที่ผมจะใช้ก็คือแอปนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับว่าแอปมันชื่ออะไรนะครับ ตรงนี้ไม่น่า ไม่ใช่ แอปมันชื่อ แป๊บนึงนะครับขอหาก่อน ไม่ใช่นี่ปะ นี่ อันนี้นะครับก็แล้วก็ ติดตั้งมาเลยแล้วก็ รอโหลดเลยนะครับก็ นี่นะครับประมาณนี้แหละนะฮะ โอเค เราจะไป วิธีการเชื่อม นะครับ วิธีการเชื่อมเนี่ยมันจะให้เชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดก่อนนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับมันมีไอ้นี่เว้ย โอ้โหแป๊บนึง สักครู่หนึ่งนะครับ ผมขอเช็คไอ้นี่ก่อน โอเคมาแล้วมา ก็แล้วก็เชื่อมปกติเลยนะครับก็ เชื่อม ตรงนี้นะฮะก็เชื่อมเป็น คีย์บอร์ดแล้วก็กับคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นะครับแค่นั้นเองแล้วก็ไปอนุญาตแอปอะไรต่างๆก็เสร็จก็ เข้าเกมได้เลยนะครับนี่กดเข้าเกมตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคก็เข้าเกมมามันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตั้งค่าก็ สามารถตั้งค่าได้ปรับตามใจชอบนะครับเพราะว่าเขาแอปนี้คือดีมาก อ๋อ แต่เมาส์มันจะหลอนหน่อยนะ ต้องรีเมาส์บ่อยๆนะพอเราจะยิงอ่ะ แป๊บนึงนะครับ มือถือผมไม่ค่อยดี มือถือผมแม่งแบตไม่มีก็เลยกระตุก ก็ การเล่นก็คือง่ายๆครับ แป๊บนึงนะครับ ขอลดเสียงก่อนโอเค เสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยว อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ Free Fire เนี่ยว่าจะกลับมาเล่น ยาวๆเลยแหละ ว่าจะกู้รหัสเก่าคืนก่อนนะแต่ไม่มีตังค์นะครับ นี่ครับผมก็ตั้งค่าประมาณนี้เลยนะฮะ กดไปที่ตรงนี้ครับนี่ไอคอนเนี่ยมันจะขึ้นไอคอนมานะครับโอ้โหทำไมมันมีสองอันนะ ไม่รู้นะครับกดไปแล้วก็กดปรับปุ่มนะฮะ โอเคนี่ประมาณนี้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับก็ทุกคนก็ตั้งค่าตามใจชอบนะฮะ โอเค ผมก็ ตั้งค่าเสร็จหมดแล้วนะก็ประมาณนี้เลยที่ผมตั้งค่าไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไอ้นี่ก่อนแป๊บนึงนะขอเพิ่มปุ่มก่อน เพิ่มปุ่มก็กดตรงนั้นแหละแล้วก็ มาตรงนี้แล้วก็เพิ่มครับนี่กดตรงนี้ครับ กดที่ปุ่มนะครับแล้วก็ปรับปรุงตรงนี้แล้วก็กดเลยว่าเราจะใส่ตัวไหนนะครับ ผมก็จะใส่เป็น6นี่มันก็จะขึ้น6นะ เลข6นะ โอเค นี่นะครับมันก็จะขึ้นเลข6มาให้เรานะครับ ผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้แหละ มือถือผมมันกระตุกมันก็เลื่อนช้านิดหน่อยนะครับ กดประมาณ2 ครั้งอ่ะ โอเค โอเค มาแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยครับ ผมก็ตั้งค่าอันนี้เล่นไม่ได้ไม่ใช่เล่นไฮไลท์นะครับ อันนี้เล่นโหมดแรงนะ โอเค ถ้าเกิดว่าเสียงอะไรรบกวนผมก็ขอโทษขออภัยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกัน กด ทุกคนต้อง ซ่อนเมาส์ก่อนนะครับก็คือซ่อนเมาส์นั่นแหละนะครับ กดแท็บไม่ใช่ดิกดTAD นะครับก็คือแท็บ นะ ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า ครับ ก็ ผมก็ตั้งค่ามานี้ครับคร่าวๆนะ นี่มันก็รีเมาส์ได้ปกติไม่ใช่ดิมัน ซ่อนเมาส์เปิดเมาส์ปิดเมาส์ได้ปกตินะครับ แต่เราก็ต้องรีเมาส์ตลอดนะครับตอนยิงเราก็ต้องรีนะครับเพราะว่ามันจะยิงไม่ได้นะครับ บางทีมันก็ยิงไม่ได้นะครับ F3 ใช่ไหม เนี่ยกดได้นะ F3 ต้องตั้งค่าใหม่ด้วย นี่เดี๋ยวผมจะใช้ปืนให้ดู ก็เล่นได้จริงๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็กดปืนนะครับกดปืน นี่ พอเราจะยิงเนี่ยเราก็ควรรีเมาส์เนาะ เนี่ยก็ยิงได้ปกติครับ มันจะได้ลากได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมันจะลากไม่ได้ครับ เนี่ยมันจะลากไม่ได้ครับ ดูนะเนี่ยมันจะลากไม่ได้ พยายามลากแล้วนะแล้วก็ลองรีดูเนี่ยลากได้ละ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะเราต้องรีเมาส์บ่อยๆนะครับ ก็กับใครที่แบบรีเมาส์ไม่เป็นก็ เนี่ยมัน ไปกดรีเมาส์เฉยเลย เป้งนี่นะครับ เนี่ยแล้วก็รีเมาส์นะครับ เนี่ยมันก็ลากได้ละ อันนี้ผมจะนิดนึงนะผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะผมขอ หรือว่ามันเป็นที่อันนี้วะอันนี้ มันลากแล้วนะแต่มันไม่ขึ้นอ่ะพอเรารีเมาส์ปุ๊บ เนี่ยมันก็ลากได้แล้วเนี่ย เนี่ยมันก็ลากได้ คือเราต้องรีอะครับทุกคนง่ายๆนะครับ คือเราต้องรีบ่อยๆอ่ะ นะครับ ทำไมหันจอไม่ได้วะ โอเค ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่จะเอาไปเล่นก็ ลองเอาไปเล่นดูนะครับมันก็เล่นได้อยู่แล้วนะอันนี้ก็เล่นได้ อยู่แล้วแต่ว่า มันก็จะมีบั๊กนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้บั๊กหรอกคือเราก็ต้องรีเมาส์บ่อยๆนะก็ มันจะอันนี้มันเป็นปกติของ คีย์บอร์ดเชื่อมบลูทูธนะครับ อันนี้นะก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ โอเค ก็ สำหรับใครที่อยากเล่น Roblox กับผมนะครับก็ เซิร์ฟSunday นะครับก็ Sunday City นะ ก็ไปเล่นกับผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ไม่ใช่ดิใต้ล่างคอมเมนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู map คร่าวๆของ Sunday ดีกว่านะครับโอเค ไปเลย